สถานทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยพร้อมด้วย วี เอ็น ยู Asia Pacific และสมาคมเกษตรแห่งเยอรมัน สำนักงานประเทศไทย ประสานความร่วมมือกันจัดงานแถลงข่าว งานฮอร์ติเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ภายใต้แนวคิดความท้าทายและการแก้ปัญหาเพื่อการเกษตรไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานแสดงสินค้าสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะสำหรับงานฮอร์ติเอเชียนะคะก็จัดขึ้นเป็นเอ่อครั้งที่ แปด แล้วค่ะ ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเครื่องมือนะคะเทคโนโลยีต่างๆในการที่จะเพาะปลูกนะคะพืชสวนนะคะแล้วก็จะมีอีกงานหนึ่งที่จัดคู่กันค่ะ Agritechnica Asia ค่ะก็จะเป็นการจัดงานครั้งที่สามนะคะโดยที่งาน Agritechnica เนี่ยเราเอามาจากงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ Agritechnica ที่ฮันโนเวอร์นะคะแล้วก็งานนี้ค่ะจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะที่ไบเทคบางนาค่ะโดยจะเป็นการจัดงานครั้งแรกนะคะในรอบ สี่ ปีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะถ้าจะมาเป็นหมู่คณะเนี่ยค่ะเอ่อติดต่อมาที่ทางผู้จัดงานได้เลยนะคะ ถ้ามาเป็นกลุ่มเอ่อประมาณ ห้าถึงสิบ คนขึ้นไปอะค่ะ ผู้จัดงานก็จะมีทางทัวร์ไกด์ให้ค่ะ โดยที่จะจัดว่าอยากจะพบกับผู้ประกอบการกลุ่มไหนนะคะ แล้วก็สนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษ เราก็จะจัดโปรแกรมให้เลยค่ะเอ่อเดี๋ยวพบกันนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ สองห้าหกห้า นะคะ ที่ไบเทคบางนาค่ะ
งานฮอร์ติเอเชีย งานแสดงปัจจัยการผลิตทางการเกษตรและนวัตกรรมด้านการปลูกพืชผักไม้ผลและดอกไม้แห่งภูมิภาคเอเชีย จัดควบคู่กับงาน Agritechnica เอเชีย งานแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรแห่งภูมิภาค โดยจัดมาอย่างต่อเนื่องและพร้อมที่จะกลับมานำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเกษตร จากผู้ประกอบการนานาประเทศ โดยในปีนี้ผู้เข้าชมงานจะได้พบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทผู้ผลิตทางการเกษตร ชั้นนำจาก ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ